การเปิดเผยข้อมูลทางเศรษฐกิจล่าสุดของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดพบว่าตัวเลขการผลิตภาคอุตสาหกรรมมีการปรับลดลงร้อยละ 0.3 ซึ่งเป็นการร่วงลงเป็นเดือนที่ 5 สวนทางกับที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นร้อยละ 0.1 ขณะเดียวกันยังพบว่าอัตราการใช้กำลังการผลิตในเดือนเมษายนมีการปรับตัวลงสู่ระดับร้อยละ 78.2 ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนมกราคมปีที่แล้วนอกจากนี้ผลสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคสหรัฐในเดือนพฤษภาคมก็ลดลงมากกว่าคาด โดยอยู่ที่ระดับ 88.6 จาก 95.9 ในเดือนเมษายน โดยก่อนหน้านี้นักวิเคราะห์คาดว่าดัชนีอยู่ที่ระดับ 96.0 ในเดือนพฤษภาคมข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐที่ออกมาอ่อนแอกว่าที่หลายฝ่ายได้ประเมินไว้ค่อนข้างมาก ทำให้มีการคาดการณ์กันว่ามีความเป็นไปได้สูงที่ธนาคารกลางสหรัฐอาจตัดสินใจไม่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนมิถุนายนนี้ ตามที่เฟดเคยได้ประกาศเอาไว้ก่อนหน้านี้โดยทันทีที่ข้อมูลเชิงลบกล่าวออกมา มูลค่าการลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐก็ดีดตัวขึ้นทันที ทำให้ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลประเภทอายุ 10 ปีลดลงสู่ระดับร้อยละ 2.167 เนื่องจากนักลงทุนต้องการลงทุนในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัยขณะเดียวกันยังส่งผลให้ค่าเงินยูโรแข็งค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐที่ระดับ 1.1461 ดอลลาร์สหรัฐจาก 1.1399 ดอลลาร์สหรัฐ เช่นเดียวกับเงินปอนด์สเตอร์ลิงที่ลดลงมาอยู่ที่ 1.5725 ดอลลาร์สหรัฐจากระดับ 1.5770 ดอลลาร์สหรัฐแต่ปัจจัยที่น่าสนใจมากกว่าคือการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์ในเวลานี้ได้ส่งผลให้สัญญาทองคำในตลาดนิวยอร์กปิดขยับขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยสัญญาทองคำโคเม็กซ์งวดส่งมอบเดือนมิถุนายนปิดบวกขึ้น 10 เซนต์หรือร้อยละ 0.01 ที่ 1,225.30 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ขณะที่สัญญาโลหะเงินส่งมอบเดือนกรกฎาคมปิดเพิ่มขึ้น 9.8 เซนต์ที่ 17.563 ดอลลาร์และสัญญาพลาตินัมส่งมอบเดือนกรกฎาคมปิดปรับขึ้น 6.7 ดอลลาร์ที่ 1,169.10 ดอลลาร์ต่อออนซ์นักวิเคราะห์จากหลายสำนักจึงเชื่อว่าข้อมูลเศรษฐกิจที่อ่อนแอของสหรัฐจะเพิ่มความน่าดึงดูดใจในตลาดทองคำและทำให้นักลงทุนเข้าซื้อทองในฐานะสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยเพิ่มขึ้นความเห็นดังกล่าวสอดคล้องกับมุมมองของจิตติตั้งสิทธิภักดีนายกสมาคมค้าทองคำไทยที่เชื่อว่าราคาทองคำตลาดโลกที่ขณะนี้ปรับตัวสูงขึ้นมาอยู่ที่ระดับ 1,225 ดอลลาร์ต่อออนซ์ยังมีโอกาสขยับเพิ่มสูงกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันได้อีกอย่างไรก็ดียังมองว่าราคาทองคำในช่วงเดือนหน้าจะมีความผันผวนเพิ่มขึ้นหลังปรับเข้าไปอยู่ในระดับสูงขณะที่ตลาดประเทศไทยเองก็ได้รับผลกระทบจากค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงทำให้การปรับตัวของราคาทองคำสูงขึ้นค่อนข้างเร็วกว่าพื้นฐาน ดังนั้นในห้วงเวลานี้จึงอาจถือเป็นนาทีทองของผู้ที่ลงทุนซื้อทองคำสะสมไปในช่วงราคาลงก่อนหน้านี้ที่จะนำทองออกมาขายทำกำไรเพราะเชื่อว่าราคาทองคำจะทยอยปรับตัวสูงขึ้นไปจนกว่าข้อมูลทางเศรษฐกิจของสหรัฐจะปรับดีขึ้นหรือท่าทีการปรับขึ้นดอกเบี้ยของเฟดจะชัดเจน